คำเตือน คลิปนี้มีสปอยที่เป็นสปอยที่เกินเนื้อหาของตัวอนิเมะไปไกล หากท่านใดที่ไม่อยากรับชมสปอยก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ อโลฮาทุกคน ขอต้อนรับอีกครั้งสู่ช่อง 7Fate ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาอธิบายถึงอาการของเซนิตที่เกิดขึ้นหลังจากที่เธอไปติดในผลึกของ dungeon ซึ่งผมก็จะขอเล่าตั้งแต่จุดที่ทำให้เธอไปติดอยู่ในผลึกนั้น จนมาถึงการหาทางรักษา หรือจนพบว่าอาการของเซนิตนั้นมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งมันก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยมันเยอะมาก โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย ในปีมังกรเกราะที่ 417 แคว้นฟีเตอร์ได้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะถูกรู้จักกันในชื่อภัยพิบัติวาร์ปที่เกิดขึ้นโดยเป็นผลพวงมาจากการกระทำของมิโกะจากอนาคต รวมทั้งการมาถึงโลกนี้ของนานาโฮชิ และก็การมีตัวตนอยู่ของรูเดียสเกแลตผลพวงจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ครับ มันก็เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดภัยพิบัตินี้ ลักษณะของภัยพิบัติวาร์ปมันก็เป็นเหมือนกับพลังเวทที่อัดแน่นที่ได้เกิดการระเบิดหรือกระจายเป็นวงกว้าง ทุกสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ที่โดนภัยพิบัตินี้เข้าไป ก็จะถูกวาร์ปไปโผล่ในที่ต่างๆทั่วโลก ซึ่งการวาร์ปไปของแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นแบบสุ่ม ก็มีวาร์ปโผล่ไปยังทวีปอื่นบ้าง ไปโผล่ในแม่น้ำหรือทะเลบ้าง หรือว่าไปโผล่กลางอากาศก็มี บางคนก่อนโดนวาร์ปก็ได้มีการแตะต้องตัวผู้อื่นทำให้ในตอนวาร์ปก็ได้วาร์ปไปโผล่ที่เดียวกัน ซึ่งอานุภาพของภัยพิบัตินี้มันก็ทำให้แคว้นฟีเตอร์พังทลาย มีคนตายและหายสาบสูญไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งคนของบ้านเกแลตเองก็ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัตินี้เช่นกัน แต่ละคนได้กระจายไปทั่วโลกไปตามที่ต่างๆ ทวีปปีศาจบ้าง ทวีปกลางบ้าง แต่คนที่น่าจะซวยที่สุดนั่นก็คือเซนิต เพราะสถานที่ที่เธอไปโผล่มันก็คือในผลึกเวทมนต์ที่อยู่ใน dungeon วาร์ปณเมืองลาปานในทวีปเบกาลิสซึ่งอันนี้ว่าซวยแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีความซวยอีกระลอกหนึ่ง นั่นก็คือตรงผลึกเวทที่เซนิตได้ไปติดนั้น ตรงใกล้ๆ มันก็มี monster อย่างมานาไทไฮด้าคอยเฝ้าอยู่ เวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆ เซนิตได้ไปติดอยู่ในนั้นเป็นเวลาถึง 6 ปี จนมาถึงเหตุการณ์ในนิยายเล่มที่ 12 ในที่สุดเปาโล พร้อมลูเดียส ล็อกซี่ เอลินาลิเซ่ เทาแฮน และกีส พวกเขาก็ได้บุกเข้ามาใน dungeon วาร์ปข้ามผ่านชั้นต่างๆ เพื่อที่จะเข้ามาช่วยเธอจนได้ เมื่อพวกของเปาโลมาถึงชั้นสุดท้ายของ dungeon พวกเขาก็ได้พบกับเซนิตในผลึกเวท พวกเขาครับก็ไม่รอช้าที่จะเตรียมช่วยเหลือเธอ แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะช่วยเธอได้ พวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องปราบไฮด้าที่คอยเฝ้าคริสตัลนั้นให้ได้ซะก่อน ในการต่อสู้กับไฮด้ามันก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆสำหรับปาร์ตี้ของเปาโล เพราะมานาไทไฮด้ามันทั้งแข็งแกร่ง รวดเร็ว มีลมหายใจเปลวไฟที่ทรงพลัง มีหลายหัว แถมเมื่อหัวมันขาดเนี่ย มันก็ยังสามารถฟื้นฟู หรืองอกหัวใหม่ได้ด้วย และยังสามารถต้านทานเวทมนต์ได้อีกด้วย แต่ด้วยแผนการของรูเดียสที่ได้ไอเดียมาจากตำนานของเฮอร์คิวลิส โดยตัวรูเดียสจะลองใช้เวทไฟเผาหัวของไฮด้าในส่วนที่ถูกตัดออกดู เผื่อว่ามันจะไม่ได้เกิดการฟื้นฟู ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆครับ โดยแผนการนี้และด้วยการช่วยเหลือกันของคนในปาร์ตี้ ก็ทำให้ในที่สุด พวกเขาก็สามารถปราบไฮด้าลงได้ และสามารถช่วยเหลือเซนิตได้สำเร็จ แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั่นก็คือชีวิตของเปาโลที่ยอมเสียสละปกป้องรูเดียสในจังหวะสุดท้าย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถช่วยเซนิสได้สำเร็จแล้ว แต่พวกรูเดียสก็พบว่าตัวเซนิสนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพที่ปกติอีกต่อไป แววตาของเซนิสนั้นเหม่อลอย เหมือนกับว่าเธอเป็นคนพิการ แม้เธอจะยังคงมีปฏิกิริยากับการเรียกหรือสิ่งรอบตัว แต่เซนิสกลับไม่สามารถสื่อสาร หรือไม่สามารถแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์ออกมาได้ ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้ ตอนนี้เธออยู่ในสภาวะที่ว่างเปล่า คนอื่นๆ ก็เลยได้ตีความไปว่าเซนิสนั้นสูญเสียความทรงจำแต่ในด้านร่างกายก็ยังถือว่าแข็งแรงดี ส่วนในด้านจิตใจก็ยังถือว่าไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งเชล่าลูกน้องที่อยู่ในคณะช่วยเหลือคนสูญหายของเปาโล ก็ได้สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นผลมาจากเวทมนต์จากการที่เซนิสไปติดในผลึกเวทนั้นเป็นเวลานาน ส่วนทางฝั่งเอลินาลิเซ่เธอก็ได้บอกครับว่าอาการนี้ของเซนิสมันจะไม่มีทางหาย ต่อมาพวกเขาก็ได้เดินทางกลับมายังเมืองเวทมนต์ชาลีอา ในช่วงที่ทุกคนได้ไปรวมตัวอยู่ที่บ้านของรูเดียสตัวรูเดียส นอน และไอชา ก็ได้มีการแบ่งสิ่งของที่เหลืออยู่ของเปาโล โดยนอนได้เลือกดาบยาว ไอชาเลือกดาบสั้น และรูเดียสก็ได้เลือกชุดเกราะ แต่ตอนนั้นเองเซนิสก็ได้ขยับและได้เอาชุดเกราะของเปาโลมาถือไว้ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้คนอื่นๆตกใจมาก แต่เซนิสก็ยังคงเหม่อลอย ไม่แสดงความรู้สึก แม้จะถูกเรียกเธอก็ไม่ตอบ หลังจากนั้นเซนิสก็ได้มาอยู่ร่วมกับครอบครัวอีกครั้ง โดยมีลิเลียที่คอยดูแลเธอเป็นหลัก แต่ในบางครั้งคนอื่นๆในบ้านก็ผลัดกันมาช่วยดูแลเธอบ้าง ทางด้านรูเดียสเองก็พยายามหาทางรักษาอาการนั้นของเซนิสจนได้พาเซนิสไปหาหมอชื่อดังลำดับต้นๆของอาณาจักรลาโน ซึ่งตัวหมอคนนั้นก็ได้บอกว่าไม่เคยเจออาการแบบเซนิสมาก่อน จึงไม่รู้วิธีรักษา ตัวรูเดียสมันก็ได้คิดว่าวิทยาการแพทย์ของโลกนี้ก็ยังไม่สามารถรับมือเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำได้เช่นกัน เวทมนต์เกี่ยวกับความทรงจำเองก็ดูจะไม่มี ตัวรูเดียสมันก็อยากที่จะหาอุปกรณ์เวทที่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ แต่จะหาเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้สำหรับในตอนนี้ก็คงต้องดูอาการไปก่อน ทางด้านเซนิสเธอก็ไม่ได้เป็นผักตลอดเวลาหรอกครับ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆบางอย่างตัวเซนิสก็ยังสามารถทำได้ แต่ก็แบบยังคงเหม่อลอยนะ ไม่สามารถสื่อสารและไม่สามารถแสดงความรู้สึกได้ เวลาก็ได้ผ่านไป จนมาถึงเหตุการณ์ในนิยายเล่มที่ 14 ลูเดียสกับผองเพื่อนก็ได้มีโอกาสขึ้นไปยังป้อมปราการลอยฟ้าเคออสเบเกอร์เพื่อไปพบกับราชามังกรเกาะเพอร์กิอุสผู้ที่เป็นหนึ่งในสามวีรบุรุษที่สังหารเทพปีศาจลาปาสลงได้ ความจริงไม่ได้ฆ่าด้วยซ้ำลูเดียสมันก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ครับในการถามเพอร์กิอุสที่เป็นผู้ที่อยู่มามากกว่าหลายร้อยปี ถึงเรื่องอาการป่วยของเซนิสทางเพอร์กิอุสเมื่อได้ทราบเรื่องนั้น เขาก็ได้พูดถึงเรื่องที่เขาเคยได้ยินมาให้กับลูเดียสฟัง มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ dungeon โบราณบางแห่ง ที่มันจะจับคนมาเพื่อใช้เป็นแก่นหรือหัวใจให้กับ dungeon ซึ่งคนที่โดนนำมาเป็นหัวใจให้กับ dungeon นั้น ก็จะถูกพลังเวทในนั้นเปลี่ยนแปลงร่างกาย จนทำให้สูญเสียความทรงจำอย่างไม่มีข้อยกเว้น และร่างของคนผู้นั้นก็จะได้รับพลังลึกลับบางอย่างมาเพอร์กิอุสก็ยังอธิบายเสริมอีกว่าพลังลึกลับที่ได้มานั้น ก็คือพลังแบบเดียวกับเด็กเทพหรือเด็กต้องสาป จากตรงนี้ครับก็ทำให้เราได้ข้อมูลแล้วว่าผลึกคริสตัลที่เซนิสได้ไปติดนั้น มันคือผลึกพลังเวทที่เป็นแก่นหรือหัวใจของ dungeon ซึ่งพลังเวทในผลึกนั้นมันก็ได้เปลี่ยนแปลงร่างกายของเซนิสจนอาจจะทำให้เธอได้รับพลังวิเศษมา แต่ก็แลกมากับผลกระทบที่ร้ายแรงเช่นกัน ส่วนพลังที่เธอได้มานั้นมันจะเป็นอะไร เราก็ไปดูกันต่อ เอ้ย แต่ก่อนอื่นผมขออธิบายเกี่ยวกับพลังของเด็กเทพและเด็กต้องสาปกันก่อน เด็กเทพหรือเด็กต้องสาปมันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้อธิบายครับ ก็คือในโลกของเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ หรือในจักรวาลของโลก 6 ด้าน มันจะมีพวกผู้คนครับที่เกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษบางอย่าง อย่างเช่น มีพลังกายมหาศาล หูดี วิ่งเร็ว สามารถยิงลำแสงออกจากตา มีถึงขั้นพลังโกงๆ อย่างพลังที่สามารถยุ่งเกี่ยวกับเวลาได้ด้วยนะ ซึ่งความพิเศษที่ได้รับมาตั้งแต่เกิดของคนเหล่านี้นั้น จะถูกอธิบายครับว่ามันเป็นผลพวงจากพลังเวทซึ่งนอกจากวิธีที่เกิดมาแล้วได้รับพลัง ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่ทำให้ผู้ที่เกิดมาไม่ได้มีพลังตั้งแต่แรก สามารถมีพลังแบบเด็กเทพหรือเด็กต้องสาปได้ นั่นก็คือวิธีแบบที่เซนิสโดน คือไปติดในผลึกเวทจนพลังเวทในนั้นได้เปลี่ยนแปลงร่างกายทำให้ผู้ที่ไปติดได้รับพลังวิเศษมา แต่ก็จะได้รับผลกระทบที่ร้ายแรงมาเช่นกัน ส่วนอันไหนที่เป็นพลังแบบเด็กเทพหรือเด็กต้องสาปคือไอ้สองคำนี้ครับมันเป็นการจำแนกพลัง โดยเด็กที่เกิดมาพร้อมกับพลังหรือความสามารถเหนือธรรมชาติจะถูกเรียกว่ามิโกะหรือที่แปลไทยจะใช้คำว่าเด็กเทพ ซึ่งพวกที่เป็นเด็กเทพก็แบบซาโนบาหรือเด็กเทพแห่งมิลิส หลังจากนี้ถ้ามันมีตัวละครไหนที่มันไม่ได้มีชื่อ แต่ถูกผู้คนเรียกว่าเด็กเทพ ผมจะขอใช้คำว่ามิโกะในการเรียกนะครับ แต่ถ้าถูกกล่าวถึงเรื่องพลัง ผมก็จะใช้คำว่าเด็กเทพ อันนี้มันเป็นความเคยชินส่วนตัว ส่วนคำว่าเด็กต้องสาปจะใช้เรียกเด็กที่เกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษที่ไร้ประโยชน์ หรือทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้ชีวิต หรือสร้างผลเสียให้ตนเองและผู้อื่น เอาง่ายๆ ก็คือพลังที่ได้รับมานั้นจะมีแต่ผลเสียหรือข้อเสียนั่นเองแหละครับ ซึ่งพลังของเด็กต้องสาปก็จะถูกเรียกว่าคำสาป พลังเด็กต้องสาปก็แบบเอลินาลิเซ่เลยครับ หรือแบบออสเตดซึ่งมันก็เป็นแค่การจำแนกเฉยๆครับ เป็นการจำแนกว่าพลังที่เด็กคนนั้นได้รับมา มันเป็นผลดีหรือผลร้าย แต่ในบางครั้งพลังแบบเด็กเทพเนี่ยก็มีผลเสียต่อการใช้ชีวิตเช่นกันครับ โอเค มาต่อกับการอธิบายของเพอร์กิอุส เพอร์กิอุสก็ยังได้พูดถึงทฤษฎีของ dungeon อีกเรื่องหนึ่ง แต่ตรงส่วนนี้ผมขอไม่เล่าละกัน เพราะใจความเรื่องราวของอาการเซนิตมันอยู่ในส่วนแรกที่เพอร์กิอุสเล่าไปแล้วครับ รูเดียสมันก็เลยได้ถามถึงวิธีรักษา แต่เพอร์กิอุสก็ตอบว่าไม่รู้ครับ แต่ตัวเพอร์กิอุสนั้นก็รู้จักกับคนที่เคยมีชะตาเดียวกันกับเซนิต เขาจึงแนะนำให้รูเดียสไปถามกับคนคนนั้นดีกว่า ซึ่งคนคนนั้นก็คือเอลินาริเซ่นั่นเอง โดยนี่จะเป็นเรื่องราวที่เธอปิดบังไว้ แต่พอรูเดียสได้ถามเอลินาริเซ่ก็จึงยอมบอกครับ คือเมื่อประมาณ 200 ปีก่อน ตัวเอลินาริเซ่ก็เคยติดอยู่ในผลึกของ dungeon ซึ่งสหายของเพอร์กิอุสก็ได้ช่วยเหลือเธอออกมาจากผลึกนั้น และได้พาเธอไปอยู่กับชุมชนของเผ่าเอลฟ์ เอลินาลิเซ่สูญเสียความทรงจำ เธอจำเรื่องราวก่อนที่จะมาติดในผลึกไม่ได้ นอกจากนี้เธอก็ยังได้สูญเสียความรู้สึกหรืออารมณ์ที่เป็นเหมือนเซนิตเลยครับ ที่ไม่สามารถแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์ออกมาได้ แต่สำหรับเอลินาลิเซ่นั้น พอเวลาผ่านไปไม่กี่ปี เธอก็ได้ความรู้สึกหรืออารมณ์กลับคืนมา แต่ในด้านความทรงจำเธอก็ยังคงไม่ได้รับมันคืน ซึ่งการที่เธอไปติดอยู่ในผลึกคริสตัลของ dungeon นั้น มันก็ทำให้ร่างกายของเอลินาลิเซ่เปลี่ยนไปทำให้เธอมีความสามารถพิเศษหรือพลังวิเศษ แต่พลังของเธอนั้นครับมันกลับเป็นคำสาป ซึ่งคำสาปนั้นของเอลินาลิเซ่ก็คือการที่เธอมีพลังเวทสะสมอยู่ในร่างกาย มันจะส่งผลทำให้ความต้องการทางเพศของเธอสูงขึ้นมากๆ สูงจนเธอต้องมีอะไรกันกับผู้ชาย เมื่อเธอได้รับน้ำเชื้อของผู้ชายเข้ามาในร่างกายของเธอมันก็จะได้ให้กำเนิดบางสิ่งขึ้นมาในเดือนละครั้ง นั่นคือผลึกเวทที่มีพลังเวทเข้มข้นสูง
Wow!
What the hell? โอ้โห อสุจิแลกผลึกเวท ซึ่งถ้าถามว่ามันออกมาจากตรงไหน ตรงส่วนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะ ซึ่งถ้าหากเอลินาลิเซ่ไม่ได้รับน้ำเชื้อของผู้ชาย พลังเวทในตัวของเธอมันก็จะขยายตัวขึ้น จนอาจจะทำให้เธอเสียชีวิตได้ นี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เธอต้องไปมั่วกับผู้ชายไปทั่ว ถึงหลังๆมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความอยากเข้ามาเกี่ยวด้วยก็เถอะ หลังจากที่รูเดียสได้ฟังเรื่องเล่าของเอลินาลิเซ่แล้ว เขาก็ได้เข้าใจครับว่ามันมีส่วนที่อาการของเซนิตจะไม่เหมือนกับของเอลินาลิเซ่และในตอนนี้เองก็ยังไม่รู้ว่าพลังที่เซนิตอาจจะได้รับมันจะเป็นพลังแบบเด็กเทพหรือเด็กต้องสาปกันแน่ ในตอนนี้ก็คงทำได้แค่ดูอาการไปก่อน หลังจากนี้ครับมันก็จะยังไม่มีเนื้อหาที่พูดถึงอาการของเซนิตเป็นหลักครับ แต่ในระหว่างนี้มันก็จะมีเรื่องฮาๆอยู่บ้าง ในช่วงที่รูเดียสได้บอกคนทางบ้านว่าจะรับเอลิสเป็นภรรยาคนที่ 3 หลังจากนี้พอตัวเอลิสไม่อยู่เซนิตก็เดินเข้ามาทุบหัวรูเดียสแบบไม่หยุดเลยครับ ขนาดลิเลียมาห้ามก็ยังไม่หยุด จนรูเดียสมาต้องพูดว่าเจ็บนะครับ ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้วเป็นครั้งที่ 2 เซนิตถึงจะหยุดครับเอาพอมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็คงจะเริ่มตังหงิดแล้วสินะครับว่าตกลงเซนิตสูญเสียความทรงจำจริงหรือเปล่า แล้วทำไมถึงตอบสนองต่อคำพูดของรูเดียสแบบนั้นกัน จนมาถึงเหตุการณ์ในช่วงนิยายเล่มที่ 21 ทางบ้านลาเตอาหรือครอบครัวของเซนิตก็ได้ส่งจดหมายมาหาบ้านเกแลตซึ่งผู้เขียนก็คือแคร์ลาเตอาที่เป็นแม่ของเซนิตนั่นเอง ใจความในจดหมายก็ประมาณว่าตัวแคร์ได้รับรู้ถึงสภาพของเซนิตในปัจจุบัน จึงอยากขอให้พาเซนิตกลับมายังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มิลิตต่อจากนี้ครับเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องราวของฝั่งแคร์ลาเตอากันบ้างดีกว่า เพราะเธอเองก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่หาทางรักษาเซนิตเช่นกัน ย้อนไปในช่วงหลังจากเหตุการณ์วาร์ปได้ไม่นาน เปาโลที่ได้เป็นหัวหน้าของทีมค้นหาผู้สูญหายจากเหตุการณ์วาร์ปก็ได้มาขอความช่วยเหลือจากบ้านลาเตอา ซึ่งพอแคร์รู้ว่าเซนิตก็เป็นหนึ่งในผู้สูญหายจากเหตุการณ์นี้ เธอก็เลยได้เกลี้ยกล่อมสามีของเธออย่างคาไลเพื่อจะให้เงินสนับสนุนการค้นหาแก่พวกเปาโล ซึ่งเวลาก็ได้ผ่านไปหลายปี แต่แคร์ก็ยังไม่ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเซนิต เวลาก็ได้ผ่านมาเรื่อยๆ จนในที่สุดเธอก็ได้รับข่าวจากหลานชายของตน นั่นคือรูเดียสที่รายงานว่าได้ค้นพบเซนิตแล้ว แต่ตัวเซนิตในปัจจุบันเธอได้สูญเสียความทรงจำและไม่ได้อยู่ในสภาพปกติอีกต่อไป เมื่อแคร์รู้อย่างนั้น เธอก็ไม่รอช้าที่จะเขียนจดหมายตอบกลับเพื่อขอให้พาตัวเซนิตกลับมาที่มิลิตแต่การส่งจดหมายข้ามทวีปเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานครับ กว่าจะถึงบ้านเกแลตเนี่ยก็ต้องใช้เวลาถึงตั้ง 3 ปีเลยนะ ในระหว่างที่เธอรอ ตัวแคร์เธอก็ได้ค้นคว้าหาวิธีรักษาเซนิตไม่ว่าจะเป็นการถามหมอไปทั่วมิลิสหรือแม้แต่การค้นคว้าจากบันทึก หรือเอกสารต่างๆ จากหอสมุด ซึ่งในการค้นคว้านั้น เธอก็ได้พบเข้ากับบันทึกของเผ่าปีศาจที่กล่าวถึงบุคคลจากเมื่อ 200 ปีก่อน ผู้ที่มีอาการหรือเป็นกรณีเดียวกันกับเซนิตซึ่งคนที่ถูกกล่าวถึงผู้นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงเผ่าเอลฟ์เธอนั้นได้ปรากฏตัวโดยที่อยู่ในสภาพที่สูญเสียจิตใจ แต่เธอผู้นั้นก็สามารถกลับคืนมาเป็นปกติได้ จากการที่มีอะไรกันกับผู้ชายมากหน้าหลายตา ซึ่งเรื่องราวมาดูคุ้นๆไหมล่ะครับ ใช่แล้วล่ะ เรื่องที่แคร์กำลังค้นพบเนี่ย มันก็คือเรื่องราวของเอลินาลิเซ่นั่นเอง แต่เรื่องราวจากบันทึกที่แคร์อ่าน มันก็จะแตกต่างจากที่เอลินาลิเซ่เล่าให้รูเดียสฟัง ก็อย่างว่าล่ะครับ เรื่องราวในประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็มักจะมีหลายจุดที่คลาดเคลื่อนจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไปอยู่บ้าง พอแคร์ทราบเรื่องนี้เธอก็คิดว่าวิธีการรักษาเนี้ยมันเป็นวิธีที่ไม่น่าเชื่อถือและมันก็น่าสะอิดสะเอียนมากตอนแรกเธอไม่อยากใช้วิธีการนี้ครับแต่พอหาข้อมูลไปเรื่อยๆเธอกลับไม่พบข้อมูลอะไรเลยแถมเธอก็ได้รู้ว่าเอลฟ์คนนั้นจากเรื่องราวที่เธออ่านดูเหมือนว่าจะมีตัวตนจริงๆและยังคงมีอะไรกันกับผู้ชายไปทั่วจนถึงปัจจุบันพอเวลาผ่านไปนานเข้าแคร์ก็เริ่มรู้สึกแล้วครับว่ามันอาจจะไม่มีวิธีอื่นนอกจากวิธีนี้ถึงงั้นเธอก็เลือกที่จะไม่ใช้วิธีนี้ซึ่งสิ่งที่เธอจะทำสำหรับในตอนที่ได้เจอเซนิตคืออาจจะตรวจอาการเซนิตไปก่อนเพื่อหาแผนการรักษาในอนาคต แต่เมื่อรูเดียสได้เดินทางพาเซนิตมาพบแคร์จนได้เมื่อแคร์ได้เห็นอาการนั้นของเซนิตแผนการรักษาในอนาคตที่เธอคิดมันก็ได้ถูกปัดทิ้งไปทั้งหมดเธอได้ให้หมอที่เธอไว้ใจที่สุดมาดูอาการของเซนิตแต่ก็ไม่พบความคืบหน้าในการรักษาเมื่อเธอเห็นสภาพเซนิตในปัจจุบันก็ยิ่งทำให้แคร์กลุ้มใจเธอร้องไห้ออกมาหลายครั้ง จนในที่สุดแคร์ก็คิดแล้วว่าเธอจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีนั้นวิธีการที่เธอคิดว่าน่าสะอิดสะเอียนนั่นซึ่งถึงแม้ว่ามันจะผิดแค่ไหนเธอก็จำเป็นที่จะต้องทำเพราะเธอก็เพียงแค่อยากได้ลูกสาวกลับคืนมาแต่แคร์ก็ไม่รู้ว่าควรจะเอาเรื่องนี้ไปบอกรูเดียสยังไงตัวแคร์ได้แต่กังวลสุดท้ายเธอก็คิดว่านี่จะเป็นสิ่งที่เธอจะลงมือทำเองมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูเดียสที่ไม่มีส่วนกับบ้านลาเตอาเธอจึงคิดที่จะปกปิดเรื่องนี้กับรูเดียสครับเธอจึงพยายามทำให้รูเดียสโกรธเพื่อเลิกยุ่งกับบ้านลาเตอาและเมื่อสบโอกาสเธอจึงให้คนรับใช้ลักพาตัวเซนิตมาจากรูเดียส ซึ่งถึงงั้นครับตัวแคร์ก็ไม่ได้โหดร้ายถึงขนาดที่จะให้ลูกสาวของตนไปมีอะไรกันกับผู้ชายไปทั่วหรอกครับเพราะสิ่งที่แคร์จะทำก็คือการจับเซนิตไปแต่งงานใหม่นั่นเองทางด้านรูเดียสก็พยายามตามหาเซนิตครับพอถามแคร์ตัวแคร์ก็บ่ายเบี่ยงครับปกปิดเรื่องนี้ไว้จนเมื่อรูเดียสรู้ว่าแคร์เนี่ยเป็นคนที่เอาเซนิตไปรูเดียสก็เลยได้ไปทำการขอให้เทเลเซ่ลาเตอาผู้ที่เป็นน้องสาวของเซนิตไปช่วยพูดเกลี้ยกล่อมแคร์ให้หน่อยซึ่งเทเลเซ่ก็รับปากครับแต่เมื่อเธอไปคำขอร้องของเทเลเซ่มันก็ไม่เป็นผลเทเลเซ่ก็เลยได้เอาเรื่องนี้ครับไปบอกกับพ่อของตนอย่างคาไลและเทเลเซ่ก็ได้เรียกพี่น้องของเธอกลับมาเพื่อหวังช่วยเกลี้ยกล่อมแคร์ให้ได้ซึ่งคาไลผู้ที่เป็นสามีของแคร์หรือเป็นตาของรูเดียสหลังจากที่เขาได้รับรู้เรื่องราวของแคร์กับเซนิตจากเทเลเซ่เขาก็ได้เข้ามาหยุดแผนการของแคร์ไว้โดยบอกว่าก่อนที่จะลองใช้วิธีรักษานั้นกับเซนิตเราควรพาเซนิตไปหาท่านมิโกะกันก่อน ซึ่งมิโกะที่คาไลหมายถึงก็คือเด็กเทพที่อยู่มิลิสเป็นผู้ที่มีความสามารถในการดูความทรงจำของผู้อื่นได้โดยผ่านการสบตาซึ่งเผื่อใครไม่รู้นะครับตัวมิโกะคนนี้เคยได้โผล่มาในเวอร์ชันอนิเมะแล้วนะครับโดยจะอยู่ในตอน OVA ที่เอลิสไปล่ากอบลินนั่นแหละครับเอาง่ายๆครับข้อเสนอในตอนนี้ของคาไลก็คือพาเซนิตไปอ่านความทรงจำก่อนนั่นเอง ตัดมาทางฝั่งรูเดียสหลังจากที่รู้ว่าแคร์จะเอาเซนิตไปแต่งงานใหม่ไอเดียสนี่คือมันก็เดือดจัดเลยครับซึ่งเนื้อหาต่อจากนี้ผมขอเล่าแบบข้ามๆเลยละกันเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป คือหลังจากเหตุการณ์นี้ครับเอาไปเอามาเนี่ยคือกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยทั้งการที่รูเดียสเนี่ยมันไปต่อสู้กับพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของมิลิสจนรูเดียสเนี่ยมันได้เอามิโกะแห่งมิลิสมาเป็นตัวประกันซึ่งมิโกะคนนี้ครับถือว่ามีความสำคัญต่ออาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มิลิสเป็นอย่างมาก จนในท้ายที่สุดก็เกิดการเจรจา เอ้ยควรเรียกว่าการไต่สวนดีกว่า คนใหญ่คนโตของมิลิสเนี่ยมากันหมดเลยครับ อย่างพระสันตะปาปา หรือพระคาร์ดินัลแห่งมิลิสก็มาด้วย ก็มารับหน้าที่เป็นศาลตัดสินครับว่าใครเนี่ยเป็นคนถูกคนผิดกันแน่ และทางบ้านลาเตอาทั้งหมดเนี่ยก็มาด้วย พร้อมทั้งตัวแคร์และเซนิสพอหลังจากเจรจาหรือไต่สวนไปมาครับ ผลก็ได้ปรากฏว่าตัวแคร์นั้นผิดจริง แคร์จึงได้รับโทษจำคุกถึง 10 ปี ในข้อหาฐานก่อความวุ่นวายให้อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มิลิส ตัวรูเดียสพอได้ยินบทลงโทษของแคร์เนี่ยก็เกิดอาการลังเล แต่รูเดียสก็ไม่ได้พูดตอบโต้อะไร นั่นก็จึงถือว่าไม่เป็นการคัดค้านการตัดสิน ในขณะที่อัศวินกำลังจะจับตัวแคร์เพื่อไปนำขัง เซนิสเนี่ยก็ลุกขึ้นมาครับ ขัดขวางทหารและพยายามป้องกันตัวแคร์ไว้ ตัวคลิปเองที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น และก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการตัดสินนี้ก็ได้มาขัดขวางเช่นกันทำให้ตัวแคร์ไม่ได้ถูกจับไปในทันที ซึ่งในจังหวะนี้คนที่มีเสียงในการตัดสินผลการลงโทษครั้งนี้ก็คือตัวรูเดียส รูเดียสครับก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยกับแคร์ว่าทำไมถึงต้องลักพาตัวเซนิสจะทำอะไรกันแน่ การนำเซนิสไปแต่งงานใหม่นั่นก็เพื่อตัวเซนิสจริงๆหรือเปล่า และอันไหนมันสำคัญที่สุดระหว่างลูกสาวของตนกับบ้านลาเตอา ซึ่งแคร์ก็ตอบแบบปิดบังเหมือนเดิมครับทำให้รูเดียสเนี่ยมันก็ไม่เอาแล้ว แล้วก็ได้พูดประมาณว่าตัวของเขาไม่ต้องการที่จะคืนดีกับคนที่ไม่ได้ยอมรับเขาแต่แรก หลังพูดเสร็จเซนิสก็ได้เดินมาตบหน้ารูเดียสแบบเบาๆ แล้วก็เดินไปแตะหน้าแคร์ การทำอย่างนี้ของเซนิสครับมันก็ได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกๆอย่าง แคร์ได้ร้องไห้ออกมาพร้อมทั้งขอโทษรูเดียสและจะยอมบอกเรื่องราวทุกอย่างให้รูเดียสฟัง แคร์นั้นได้อธิบายถึงวิธีการรักษาของเอลฟ์เมื่อ 200 ปีก่อนที่เธอได้อ่านมาจากบันทึก พอรูเดียสมันฟังครับก็รู้เลยนี่มันเอลินาลิเซ่นี่หว่า รูเดียสก็เลยถามว่าได้ลองวิธีนั้นแล้วเหรอ แคร์ก็บอกว่ายังไม่ได้ทำครับ ซึ่งรูเดียสมันก็เลยได้อธิบายว่าวิธีการนั้นมันใช้ไม่ได้ผล พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าเคยได้พบเอลฟ์คนนั้นมาแล้ว ซึ่งแคร์หลังจากได้รู้ความจริง เธอก็ได้รู้เลยครับว่าสิ่งที่เธอได้ทำมาตลอดมันช่างไร้ประโยชน์ ถ้าแคร์เพียงยอมบอกวิธีนี้กับรูเดียสแต่แรก ตัวรูเดียสมันคงจะไม่ได้โกรธจนระเบิดขนาดนี้ครับ รูเดียสก็เลยได้ยกโทษให้แคร์แต่ก็แลกกับเงื่อนไข 3 อย่าง อย่างที่ 1 ให้มิโกะแห่งมิลิสผู้ที่มีความสามารถในการดูความทรงจำช่วยดูความทรงจำของเซนิสให้หน่อย อย่างที่ 2 คือต้องให้ความช่วยเหลือแก่เทพมังกรออสเตด และอย่างที่ 3 ก็ขออนุญาตให้ตนได้ปรับความเข้าใจกับบ้านลาเตอาอีกครั้ง พอพวกเขาเข้าใจกันแล้วผ่านไปไม่นาน พวกเขาก็จึงพาเซนิสไปหามิโกะแห่งมิลิส ตัวมิโกะก็จึงได้ใช้พลังของเธอในการอ่านความทรงจำของเซนิส ซึ่งเธอก็ได้อธิบายความทรงจำที่เธอเห็นครับ เธอเห็นความทรงจำตั้งแต่หมู่บ้านบูเอนาจนมันตัดขาดไปช่วงหนึ่ง ในช่วงนั้นวิสัยทัศน์ของเซนิสก็เริ่มมืดมน เหมือนเธอหลับไปโดยที่ไม่ได้ฝัน มันก็คงจะเป็นความทรงจำตอนช่วงที่เซนิสเนี่ยไปติดในผลึกนั่นแหละครับ แต่พอผ่านไปวิสัยทัศน์ที่มืดมนนั้น มันก็ได้มีบางอย่างเกิดขึ้น ในที่สุดเซนิสก็เริ่มฝัน มิโกะบอกว่าเซนิสเนี่ยฝันเหมือนว่าตนเป็นตุ๊กตา มันถูกอธิบายว่ามันเป็นความฝันที่มีความสุข จากนั้นมิโกะแห่งมิลิสก็เลยได้หลับตาลง ท่าทีของมิโกะเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มพูดโดยใช้น้ำเสียงที่เหมือนกับเซนิส และเธอก็ได้เล่าเรื่องราวที่มาจากความทรงจำของเซนิสประดุจดังว่าเซนิสเป็นคนเล่าเอง ซึ่งจากความทรงจำทั้งหมดครับที่มิโกะได้เล่าออกมาเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าทึ่งมากครับ คือเซนิสเนี่ยรู้เรื่องราวทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องของแคร์และบ้านลาเตีย แม้กระทั่งการตายของเปาโล ตัวรูเดียสเรื่องของนอน ไอชา ลิเลีย ภรรยาของรูเดียสและลูกๆของรูเดียสลากยาวมาจนถึงเหตุการณ์ในตอนนี้ ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันมีอันนึงครับที่ผมชอบมากและอยากเล่าให้ฟัง คือเซนิตเนี่ยก็รู้เหมือนกันครับว่ารูเดียสเนี่ยได้กลายเป็นลูกน้องของเทพมังกรออสเตดซึ่งในมุมมองของเธอออสเตดนั้นทั้งแข็งแกร่งน่าเกรงขาม ทุกๆคนก็ต่างกลัวเขา แต่ออสเตดก็ดูไม่น่ากลัวสำหรับเซนิตซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะการที่เซนิตเนี่ยกลายสภาพมาเป็นแบบนี้ มันจึงทำให้คำสาปแห่งความกลัวและความเกลียดชังของออสเตดไม่ได้มีผลกับเซนิตแล้ว ในบางครั้งเซนิตก็พยายามพูดคุยกับออสเตดเซนิตนั้นรู้ดีว่าออสเตดก็เพียงแค่อยากเข้ากับทุกคนให้ได้ โดยเฉพาะรูเดียสในบางครั้งออสเตดก็แอบมาบ้านเกแลตบ่อยๆ เพื่อมาเล่นกับลูกๆของรูเดียสเขานั้นเป็นคนที่ใจดีมาก เขาพยายามสอนลูซี่เรื่องเวทมนต์เมื่อเธอมีปัญหา ในบางครั้งเซนิตก็ได้เอาลาล่าไปให้ออสเตดอุ้ม แม้ว่าออสเตดจะอุ้มลาล่าอย่างประมา แต่วิธีการอุ้มของเขานั้นมันก็ดูอ่อนโยนและใจดีมากๆ และก็มีวันหนึ่งที่อาร์ตได้ร้องไห้เสียงดัง จังหวะนั้นเอลิสที่อยู่บ้านพอดีก็กำลังจะเดินมาดูออสเตดที่เห็นเอลิสกำลังเดินมาครับพี่แกก็วิ่งหนีทันทีเลยครับนี่นะบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งนอกจากความทรงจำนี้ครับที่ดูน่ารักดี ในความทรงจำทั้งหมดของเซนิตที่มิโกะเล่าออกมา มันก็จะมีอันนึงครับที่ค่อนข้างน่าตกใจพอสมควร คือเซนิตเนี่ยได้อธิบายถึงลูกๆของรูเดียสแต่ละคน แต่ที่พีคสุดนี่ครับก็คือลาล่า เซนิตได้บอกว่าลาล่าเนี่ยเหมือนพยายามถ่ายทอดอะไรบางอย่างมาหาเธอ และยังได้บอกอีกว่าลาล่าพูดได้ทันทีตั้งแต่เธอเกิด ซึ่งสิ่งที่เธอพูดออกมาก็คือคำว่าคุณย่า คุณย่า และนอกจากนี้ลีโอ สัตว์เลี้ยงประจำบ้านก็เคยได้พูดกับเธอว่าช่วยด้วยครับคุณเซนิตลาล่าฉี่แตก ซึ่งลาล่าเนี่ยก็ชอบมานั่งบนตักของเซนิตพร้อมทั้งดีโอ พวกเขาเนี่ยก็ชอบอาบแดดด้วยกัน และพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆ อย่างบ้านเกิดของเซนิตหรือเรื่องราวของรูเดียสเฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ยทำไมเธอถึงได้ยินลาล่าและบอกว่าลาล่าพูดได้ตั้งแต่เกิด กับสามารถฟังหมาพูดรู้เรื่องได้ไง อย่างแรกนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวลาล่าเนี่ยเป็นลูกของรูเดียสกับล็อกซี่ ซึ่งถึงแม้ว่าล็อกซี่จะไม่สามารถใช้พลังเทเลพาธีของเผ่าพันธุ์ตัวเองได้ แต่ลาล่าสามารถใช้ได้ครับ มันก็คือพลังเทเลพาธีของเผ่ามิเกิด หรือก็คือโทรจิตนั่นแหละ ซึ่งเธอก็ได้ใช้ไอโทรจิตเนี่ยในการสื่อสารกับเซนิตทำให้ความสัมพันธ์ของเซนิตกับลาล่าเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นพอสมควร ส่วนลีโอ ตัวลีโอเองก็เหมือนว่าจะมีโทรจิตเช่นกัน ซึ่งลีโอก็ใช้มันในการสื่อสารกับลาล่าหรือเซนิตพอฟังมาถึงตรงเนี้ยมันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาอีกว่าเซนิตเนี่ยเธอมีโทรจิตเหรอ ถึงสามารถสื่อสารกับทั้งคู่รู้เรื่องได้สำหรับเรื่องนี้มิโกะแห่งมิลิสก็จะเป็นผู้ที่จะเฉลยคำถามนี้เอง คือเมื่อตอนที่มิโกะหยุดใช้พลัง เธอก็ได้เรียกรูเดียสมาครับ และก็ได้กระซิบบอกรูเดียสว่าเซนิตในตอนนี้เหมือนจะมีพลังที่สามารถอ่านความคิดของผู้อื่นได้ นี่แหละครับเหตุผลที่เธอได้ยินลาล่ากับดีโอ มิโกะแห่งมิลิสก็จึงได้ยืนยันอีกว่าเซนิตในตอนนี้ได้กลายเป็นเด็กเทพแล้ว มิโกะก็ยังได้กำชับกับรูเดียสอีกว่าเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ควรเก็บเรื่องที่เซนิตเป็นเด็กเทพไว้เป็นความลับ รูเดียสก็ได้รับปากครับที่จะปกปิดเรื่องนี้ ซึ่งหลังจากเนี้ยพอเคลียร์เรื่องต่างๆในมิลิสเสร็จรูเดียสก็ได้พาเซนิตกลับไปอยู่บ้านเกแลตอีกครั้ง ในตอนนี้เราก็คงสามารถสรุปอาการของเซนิตได้แล้ว ก็คือหลังจากที่เซนิตไปติดในผลึกเวทหรือแก่นของ dungeon พลังเวทในนั้นมันก็ได้ปรับเปลี่ยนร่างกายของเซนิตจนทำให้เธอกลายเป็นเด็กเทพที่มีพลังในการอ่านความคิดผู้อื่น แต่ผลกระทบที่ได้มาก็คือทำให้เซนิตเนี่ยอยู่ในสถานะที่เหมือนกับความฝันตลอดเวลา และเธอก็ไม่ได้สูญเสียความทรงจำอย่างที่คนอื่นคิด เธอยังสามารถจำเรื่องราวต่างๆ และสามารถรับรู้สถานการณ์ปัจจุบันได้อยู่บ้าง แต่มันจะเหมือนว่าสถานการณ์ที่เธอรับรู้เนี่ยมันจะมีเหมือนความฝันปะปนอยู่ ในเวลาปกติเนี่ยที่มีคนคอยพูดคุยกับเซนิต แต่ตัวเซนิตเนี่ยไม่ได้ตอบโต้หรือตอบกลับแต่อย่างใด กลับกันครับ ในความคิดของเซนิตเนี่ยเธอนี่ครับกำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังพูดคุยหรือตอบโต้อยู่ครับ หรือคิดว่าตนเองเนี่ยใช้ชีวิตแบบปกติมาโดยตลอด ซึ่งมันก็ต่างจากโลกความเป็นจริงคนละอย่างเลยครับ และคำถามที่ว่าเซนิตเนี่ยจะสามารถหายจากอาการนี้ได้ไหม หรือได้ความสามารถในการแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์กลับมาได้หรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่แฟนคลับเรื่องนี้ส่วนใหญ่คาดเดาครับ ก็คือมันอาจจะหายได้ ถ้าอิงจากเอลินาลิเซ่ที่มีส่วนที่อาการคล้ายกันบ้าง ซึ่งพอเวลาผ่านไปเอลินาลิเซ่ก็ได้ความสามารถในการแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์กลับมา แต่เราก็อย่าลืมนะว่าเผ่าพันธุ์ของทั้งคู่เนี่ยมันต่างกัน เอลินาลิเซ่เป็นเอลฟ์ที่มีอายุยืนยาว แต่เซนิตเป็นเผ่ามนุษย์ที่ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์อายุสั้น ที่บอกว่าหลังจากผ่านไปไม่กี่ปีของเอลินาลิเซ่และหายเนี่ยสำหรับเซนิตในตอนนี้มันอาจจะหมายถึงทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ของเธอเลยก็ได้ สุดท้ายเซนิตก็ไม่หายสักที จนเธอเสียชีวิตลงในปีมังกรเกราะที่ 459 ที่ในตอนนั้นเธอมีอายุรวม 69 ปี ถึงมันจะเป็นเรื่องน่าเสียดายครับที่ตลอดช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ของเซนิตเนี่ยเธอจะไม่สามารถกลับเป็นปกติได้แล้ว แต่ก็ตามที่มิโกะแห่งมิลิสได้บอกกับรูเดียสว่า ในตอนนี้ตัวเซนิตเองก็ดูมีความสุข และในบ้านเคแลตเนี่ยก็ยังมีลาล่าที่คอยใช้พลังเทเลพาธีในการสื่อสารกับเธอ ตัวรูเดียสเนี่ยก็เคยขอให้ลาล่าช่วยสื่อสารกับเซนิตเป็นบางครั้งด้วยนะ ซึ่งสำหรับความคิดผมนะ ผมคิดว่าการเอาอาการของเอลินาลิเซ่มาอิงกับเซนิตเนี่ยมันอิงกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ เหมือนอย่างที่รูเดียสพูดเลยว่าในส่วนของอาการเนี่ยมันมีอาการต่างกัน คือทั้งเอลินาลิเซ่กับเซนิตเนี่ยมันก็มีส่วนอาการครับที่มันเหมือนกันบ้าง แต่จุดต่างเนี่ยโคตรเยอะเลย แม้ว่าจะสูญเสียความสามารถในการแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์ด้วยกันทั้งคู่ แต่เอลินาลิเซ่เนี่ยสูญเสียความทรงจำแต่ในกลับกันสำหรับเรื่องนี้เซนิตไม่ได้สูญเสียมันไป ซึ่งในจุดนี้ที่มันเกิดความแตกต่างกัน ถ้าให้ผมคาดเดานะครับ มันคงจะเป็นเพราะวิธีการที่ทั้งคู่เข้าไปติดในผลึก และระยะเวลาที่แตกต่างกัน ของเซนิตเนี่ยคือว่าไปติดในผลึกเป็นเวลา 6 ปี แต่เอลินาลิเซ่เนี่ยเธอเข้าไปติดในผลึกเวทด้วยความต้องการของเธอเอง และระยะเวลาในการติดในผลึกเวทเนี่ยเธอมันไม่ใช่หลัก10 ปีหลักร้อยปีนะครับ เธอติดในนั้นน่ะมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว ซึ่งก็มีคนช่วยเหลือเธอในการเอาเธอไปติดในผลึกเวท แล้วรู้ไหมครับว่าความจริงแล้วเนี่ยเอลินาลิเซ่น่ะมีคำสาปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ใช่เพิ่งมีหลังจากที่ไปติดในผลึกเวท ซึ่งเหตุผลจริงๆ ที่เธอได้เข้าไปในผลึกเวทนั้น มันก็เป็นเหมือนการเข้าไปเพื่อดัดแปลงครับ โดยใช้เวทมนต์ของเผ่าปีศาจเพื่อให้คำสาปของเอลินาลิเซ่ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ จนมันสามารถส่งพลังเวทต่อผู้อื่นได้ และผู้ที่ช่วยเหลือ หรือคนที่ทำให้เอลินาลิเซ่เข้าไปติดอย่างนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่าระยะเวลาที่เธอจะไปติดในผลึก มันอาจจะมากกว่าหลายร้อยปี หรืออาจจะมากกว่านั้นจนถึง 1,000 ปี หรือ 2,000 ปี บุคคลนั้นก็ยังได้บอกอีกว่าการเปลี่ยนแปลงร่างกายของเอลินาลิเซ่ในช่วงที่เธอไปติดในผลึกมันจะส่งผลต่อจิตใจของเธอและส่งผลต่อความทรงจำจนความทรงจำของเธอเริ่มคลุมเครือทำให้อาจจะลืมตัวตนเก่าของตนเองและอาจจะลืมแม้กระทั่งเขาผู้นี้ผู้ที่พาเธอไปติดในผลึกเวท ซึ่งเอลินาลิเซ่ทำไปทำไมคนที่พาเธอไปติดในผลึกเป็นใครและเปลี่ยนแปลงคำสาปเพื่อส่งต่อพลังเวททำไมเอาเป็นน้ำจิ้มพอแค่นี้ก่อนถ้ามีโอกาสเนี่ยผมคงทำคลิปแยกครับและก่อนจะจบคลิปเนี่ยผมขอใบ้เล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องราวของเอลินาลิเซ่ทุกคนเห็นนามสกุลของเอลินาลิเซ่ไหมครับดากอนโรดไม่ใช่ดากอนลอดนะดากอนโรดที่หมายถึงเส้นทางมังกรบางทีมันอาจจะเป็นนัยยะบางอย่างที่บ่งบอกถึงเส้นทางที่เอลินาลิเซ่ต้องไปคาบเกี่ยวกับพวกมังกรก็ได้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้หากมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดประการใดหรือจุดไหนที่ผมอธิบายแบบงงๆก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย